มาต่อมาคาบการบ้านคาบสุดท้ายของวันนี้ของเราไหนใครภาษาอังกฤษยังไม่เสร็จยกมือ ยกมือค่ะอ่าเอาภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะส่วนคนที่เสร็จแล้วอย่าลืมการบ้านวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ การบ้านวิชาคอมพิวเตอร์คือให้ถ่ายรูปตัวเองคู่กับหนังสือเรียนหน้าที่สามสิบเก้านะคะถ่ายส่งครูฝนเหมือนเดิมเดี๋ยวครูฝนจะส่งให้คุณครูยุ้ยนะคะถ่ายภาพตัวเองคู่กับหนังสือหน้าที่สามสิบเก้า
ภาษาอังกฤษแล้วค่ะ ไม่เป็น ครูค่ะภาษาอังกฤษหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เสร็จภาษาอังกฤษอาร์ตี้ปิดไมค์ น้ำตาลปิดไมค์สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จภาษาอังกฤษนะคะทำส่วนคนที่เสร็จแล้ว เอา สมุดภาษาไทยขึ้นมาอีกหนึ่งรอบมีอีกห้าข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เอาสมุดภาษาไทยขึ้นมาไม่ต้องเขียนวันที่นะลูกฟังดีๆภาษาไทยอันต่อมาของคาบการบ้านไม่ต้องเขียนวันที่นะคะ คนที่ยังไม่เสร็จภาษาอังกฤษเอาขึ้นมาทำ นะคะ
ครูคะทำอะไรครับ
เอาสมุดภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้อีกห้าข้อสุดท้ายแล้วเราจะไปเล่นเกมกัน นะคะ ห้าข้อสุดท้ายของวิชาภาษาไทย ไม่ต้องเขียนวันที่นะลูกเพราะเมื่อเช้าเราเขียนแล้วนะคะ เราจะไม่เขียนวันที่อีกนะ นะคะลูกก็เริ่มข้อที่หนึ่งได้เลยก็คืออันนี้นะคะตัวอย่างมีในหนังสือมีทั้งหมดห้าข้อแค่นี้ค่ะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์มองหน้าจอชัดไหมลูก
ครูครับ อ่า
ข้อข้อ
อ่ะเช่นข้อนี่เด็กเห็นไหมตัวอย่างในกรอบสีเขียวเห็นไหมลูก D นะคะอ่านว่าดอ e d ให้ลูกๆเขียนคำอ่านมาเช่นข้อที่หนึ่งชีนะคะก็ให้ลูกๆเขียนมาสะกดยังไงนะคะก็คือชอ ขีด e ขีด ชี
คุณครูค่ะต้องเขียนข้างบนไหมคะ
ข้างบนไม่ต้องค่ะเริ่มข้อที่หนึ่งได้เลย เริ่มข้อที่หนึ่งได้เลยมีแค่ห้าข้อแค่นี้ค่ะลูกนี่นะคะก็คือชออีชีแค่นี้เองนี่ทำแค่นี้ นะคะแยกคำอ่านออกมาแค่ห้าข้อเท่านั้นเองถ้าใครหน้ามุ้ยคุณครูจะเพิ่มเป็นสิบข้อนะคะใครเขียนไม่สวยคุณครูจะเพิ่มเป็นสิบห้าข้อ อันนี้เป็นแบบทดสอบเรื่องสระอีอีกห้าข้อสุดท้ายนะคะ อ่ะ ทำรอ อันนี้คือการบ้านวิชาภาษาไทย คาบการบ้านของเราก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษเมื่อเช้าด้วย คนที่ยังไม่เสร็จเอาขึ้นมาทำนะคะ
คุณครูค่ะภาษาอังกฤษหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ลูกเอาภาษาไทยขึ้นมาทำต่อค่ะ เด็กๆคะ วิชาคอมพิวเตอร์นะ ที่คุณครูยุ้ยให้ถ่ายภาพให้เด็กๆถ่ายท่านี้นะคะ เอาหนังสือไว้ตรงกลางอกแบบนี้ แล้วก็ถ่ายรูปเปิดหน้าที่สามสิบเก้าในวิชาคอมพิวเตอร์นะลูก นะคะ รอคุณพ่อคุณแม่ค่อยส่งมาตอนเย็นก็ได้นะคะ ถ่ายภาพโดยเอาหนังสือไว้ตรงกลางหน้าอกแบบนี้แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายให้ตัวเองเปิดหนังสือหน้าที่สามสิบเก้า
หนูส่งไปแล้วค่ะคุณครูฝน
โอเคค่ะ ถ่ายแบบนี้แล้วก็ส่งมานะคะ ส่งทุกคน เดี๋ยวครูฝนจะส่งให้คุณครูยุ้ย ใครไม่ส่งถือว่าคุณไม่เอาคะแนน นะคะ
คุณครูค่ะเขียน ถ้าข้อเขียนอีกหน้าหนึ่งเหรอคะคุณครู
หน้าหนึ่งแบบไหนคะ
เขียนอีก
ทำต่อเลยค่ะ
กระดาษ
อาตี้ว่า เอ่อ อาการว่าไง
เอ่อต้องเขียนคำว่าอ่านไหมคะ
เขียนคำว่าอ่านว่าด้วย แต่ตัวอย่างไม่ต้องเขียนตัวสีเขียวกับสีเหลืองไม่ต้องเขียน เขียนคำว่าอ่านว่าด้วยนะคะ
คุณครูคะเขียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คำว่าอ่านว่าวรรคออกมานิดนึงนะ ไม่ต้องเขียนติดกันนะลูก อย่าลืมนะคะ วิชาคอมพิวเตอร์ให้ถ่ายรูปผลงานของตัวเองหน้าที่สามสิบเก้า โดยเอาหนังสือไว้ที่หน้าอกแบบนี้แล้วค่อยถ่ายนะคะ คุณครูยุ้ยได้แจ้งไว้แล้ว แล้วก็ส่งรูปมาให้ครูฝน เดี๋ยวครูฝนจะส่งให้คุณครูยุ้ยต่อ ใครไม่ส่งถือว่าไม่เอาคะแนน ตามนี้นะคะ ใครไม่ส่งถือว่าไม่เอาคะแนน น้องอุ้มอย่าลืมบอกคุณแม่ถ่ายรูปส่งครูฝนด้วย ถ่ายภาพตัวเองเอาหนังสือไว้ที่หน้าอก เปิดไว้ที่หน้าสามสิบเก้าด้วย ให้เห็นภาพชัดๆ ภาพผลงานตัวเอง มีแค่ห้าข้อ ถ้าไม่พอใจคุณครูจะเพิ่มเป็นสิบข้อ ถ้าให้ห้าข้อแล้วเขียนไม่สวยคุณครูจะเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ได้เยอะเลย ดังนั้นจะต้องเขียนให้สวย เดี๋ยวเสร็จอันนี้เราจะไปเล่นเกมกัน ทายคำจากภาพจากนั้นไปดู อะไรเดี๋ยวมีอะไรให้ดู
คุณครูครับผมทำเสร็จหมดแล้ว
อันนี้เสร็จยังลูกในหน้าจอนี่เสร็จยังครับ
ภาษาไทยเหรอ
เสร็จหรือยัง
อ๋อ เดี๋ยว เอาผมนึกผิดเดี๋ยวผมจะทำนะ
จะเสร็จได้ยังไง อันนี้คุณครูเพิ่งสั่ง เอาสมุดขึ้นมาเลย สมุดภาษาไทย ไม่ต้องเขียนวันที่นะ เริ่มข้อที่หนึ่งได้เลย
แล้ว
วันนี้งานของเราที่หลักๆก็คือภาษาอังกฤษเนาะ ให้วาดภาพนะคะ ในเมื่อเช้า คนที่ยังไม่เสร็จก็เอาขึ้นมา It is they are นะคะ วาดภาพสองภาพ แล้วก็อันนี้ก็คือของคุณครูยุ้ยต่อมาคือของครูยุ้ย ให้ถ่ายภาพตัวเองคู่กับหนังสือหน้าที่สามสิบเก้า โดยเอาหนังสือไว้ตรงกลางหน้าอกนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบเก้าไว้หน้าอกแบบนี้ แล้วก็ถ่ายภาพส่ง
ออกหน่อยครับ
อะไรนะลูก
เอาออกหน่อย
ฮะ
เมาส์ลูกศรนะครับ
อะไรคุณครูไม่เข้าใจ
เมาส์ลูกศรข้อที่หนึ่งอ่ะ
เริ่มข้อที่หนึ่งเลย ไม่ต้องเขียนตรงลูกศรครับ เริ่มข้อที่หนึ่งได้เลย แล้วก็ต่อมาก็คือการบ้านภาษาไทยตรงนี้ที่ลูกๆกำลังทำตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันก่อนที่จะจากกันวันนี้ เดี๋ยวก่อนเรียนเสร็จนะคะ คุณครูจะส่งเกมให้ ส่งตอนนี้เลยดีกว่า แต่ยังไม่ให้เล่นนะคะ จะส่งเกมไว้ให้
ใจเสร็จแล้วครับ
อะไรนะ จูใจเสร็จแล้วเหรอ
ใจเสร็จแล้วครับ
โอเค จูใจเอาเกมเปล่าฝนจะส่งเกมให้ เอาไหม
เอาครับ
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ทุกคนเลยนะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับภาษาไทย ลูกๆว่างก็เล่นเสาร์อาทิตย์ก็ได้ แต่ยังไม่ใช่เล่นตอนนี้นะคะ ใครกดเล่นตอนนี้ครูฝนจะบล็อกไม่คุยด้วยเลยนะคะ มีเกมเยอะมาก เดี๋ยวจะส่งให้ในไลน์ของผู้ปกครองนะคะ เสาร์อาทิตย์ลูกๆค่อยไปเล่นหาความรู้เพิ่มเติม โอเคค่ะน้องบูม เอามาส่งที่บ้านได้เลยค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ครับ ลูกเสร็จแล้วขีดเส้นปิดเดี๋ยวรอเฉลยครับ
ทำถูกไหมคะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
อะไรนะ ใครว่าอะไร
ทำถูกไหมคะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
ไหนน้องบูมมามาใกล้ๆ ถูกค่ะลูกถูกค่ะเก่งมาก
คุณครูครับ
ครับลูกจุใจว่าไงลูก
ต้นถั่วงอกต้องถ่ายส่งต่อไหมครับ
อ่าพอแล้วครับพอแล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้ว
ครับ
ครับ สำหรับคนที่ถ่ายยังไม่ครบนะคะ ส่งคุณครูด้วยแต่ส่วนมากน่าจะครบหมดแล้ว น้องอุ้มส่งคุณครูแค่สองภาพเองนะคะ ใครอีกที่ส่งภาพน้อยเพชรด้วย แล้วก็ อันดายังไม่ส่ง
เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยถ่ายเพราะว่ามันต้นโดนหนูกัดหมดแล้วค่ะ
นั่นแหละเลี้ยงหนูไว้น่ะ
คุณครูฝนครับ เอาถั่วงอกสุดใจไปผัดไหม
ลูกเอาไว้เลยลูก คุณครูไม่ได้ไปโรงเรียนเลยที่ที่อยากเอาไปให้กระต่าย
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
จุใจบ้านจุใจเลี้ยงกระต่ายหรือเปล่า
คุณครูค่ะหนูปลูก
ไม่ได้เลี้ยงครับ
ไม่ได้เลี้ยงครับ เอาไหมครับเอาไหมค่ะ
ครับเอา
หนูทำหนูทำการบ้านภาษาไทยเสร็จแล้วค่
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเค
ะ
จุใจเอาไปผัดได้เลยลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเอาให้ดูค่ะ
เกมคุณครูส่งไปให้แล้วนะคะ
ส่งไปให้แล้วนะคะ
แต่ว่าห้ามกดเล่นตอนนี้
แต่ว่าห้ามกดเล่น
คุณครูขาเห็นไหมคะ
เห็นค่ะอันดา
เห็นค่ะอันดา
เดี๋ยวเกมค่อยไปเล่นตอน
เกมค่อยไปเล่นตอน
เลิกเรียน
เลิกเรียน
อันดาปิดไมค์หน่อยสิ
อันดาปิดไมค์หน่อย
คุณครูส่งไปให้ทุกคนแล้วนะคะเล่นตอนช่วง เสาร์อาทิตย์นะคะลูกๆ
ค่ะต้นถั่วเขียวหนูโตขึ้นเยอะเลยค่ะ
ถ่ายรูปส่งค่ะคุณอันดา
ถ่ายรูปส่ง
คุณครูครับครับ
ค่ะเดี๋ยวส่งค่ะ
คุณครูครับหนูเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะบ้านหนูฝนตกแล้วค่ะ
ครับ โอเค ส่วนมากเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะอันแรกก็คือชออีชีอันที่สอง
หนูเสร็จแล้วค่ะ
มอ
ค่ะ
มอ อี มี นะคะมออีมี มออีมี
มออีมี
อันดาปิดไมค์ลูกมันสะท้อน
อันดาปิดไมค์ลูกมันสะท้อน
ต่อไปคำที่สามค่ะพออีพี บ้านคุณครูฝนเริ่มตกแล้วอาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะลูกนะ
บ้านหนูฝนตกแล้วค่ะ
พอ <laughs> พอ อี P ค่ะ ดูเฉลยตามครูฝนนะลูกนะ ถ้าผิดแก้ได้เลย บ้านคุณครูเริ่มตกแล้ว เม็ดใหญ่ด้วย
หนูได้ยินเสียงแล้วค่ะ
นั่นแหละลูก
ก็ได้ยินเสียงค่ะ บ้านสุดใจเห็ดตก
บ้านอยู่ใจเห็บตกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว
ครูค่ะตอนที่หนูอยู่กับแม่เห็ดตกเยอะมากเลยค่ะ
อ่ะเร็วๆเฉลยเร็ว เดี๋ยวคุณครูจะเดินไปปิดประตูแล้วเสียงแทรกเข้ามาเยอะมากเลย เสียงฝนเข้ามา
ไม่ได้ยินอะไรแล้วนะครู
อ่ะคำว่าปีค่ะ โอเคค่ะ ปอ อี ปี ปอ อี ปี
คุณครูค่ะบ้านหนูฝนเริ่มตกแล้วค่ะก้อนเมฆสีดำมาแล้วค่ะ
ต่อไปสุดท้ายค่ะคำว่าสี
ค่ะบ้านหนูฝนเริ่มตกแล้วค่ะ
สอ อี สี สอ อี สี นะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จหมดทุกคนหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เต็มหมดแล้วครับ
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ฟังคุณฝนก่อน มีใครยังไม่เสร็จไหม
ไม่มีครั
ไม่มีค่ะ
บ หนูค่ะหนูยังไม่เสร็จ
อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
คนที่เสร็จแล้วปิดไมค์แล้วนั่งรอค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวให้งานเพิ่ม อ่ะ เร็วๆ เดี๋ยวคุณครูรอเพื่อนเราแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจากนั้นเราจะไปเล่นเกมกัน
ครูค่ะเสียงที่สะท้อนหนูคิดว่าน่าจะเป็นพัดลมมากกว่านะคะ
ไม่ เสียงลูกนั่นแหละ อ่ะ นี่ก็คือการบ้านภาษาไทยของเรา แค่นี้ค่ะ ห้าข้อก็คือเขียนคำอ่าน คำว่าชีอ่านว่าอย่างไรก็คือชออีชี
ง่ายมากๆเลยค่ะคุณครู
อะไรไอรีน
ให้ดาวไหมคะหนูมีไหมดาว
ไหนไม้บรรทัดยาว
บ้านหนูฝนตกแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังลูก
คุณครูค่ะบ้านหนูฟ้าร้องแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ย นึกว่าผู้ประกาศข่าวรายงานตลอดเวลา เสร็จยังลูก เดี๋ยวคุณครูรอเพื่อนก่อน น้ำทิพย์เสร็จยัง น้ำทิพย์เสร็จแล้วบอกครูฝนด้วยนะ
ครูไปได้เลยค่ะ
เหลือใครไหมลูก เหลือใครคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ไปได้เลยค่ะ
อันดาขยันเปิดไมค์จังเลยมันสะท้อน อาร์ตี้ว่าไงลูกเสร็จยัง เสร็จยังครับ
ครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วขีดเส้นปิดเลย เหลือใครทีนี้เหลือใคร เหลือใคร คนที่ยังไม่เสร็จเปิดไมค์บอกคุณครูค่ะ คนที่เสร็จแล้วไม่ต้องเปิด
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่ะเหลือออร์แกน เสร็จแล้วเก็บของอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับวันนี้เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย เก็บโต๊ะเรียนจัดโต๊ะเรียนให้เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายการบ้านส่งครูฝนเหมือนเดิม วันนี้เสร็จแล้วนะคะ ขอทวนการบ้านอีกหนึ่งรอบก็คือภาษาอังกฤษของครูฝนนะคะ คือให้วาดภาพทั้งหมดสองภาพ แล้วก็เขียนคำศัพท์ใส่ด้วย
ผู้ผมหาเสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ที่สองของคุณครูยุ้ยนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพหน้าที่สามสิบเก้าคู่กับตัวเอง โดยเอาหนังสือวางที่หน้าอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายมา อันนี้จะเป็นหน้าที่สามสิบเก้าในหนังสือคอมของนักเรียนแบบนี้นะคะ แล้วก็สามก็คือในหน้าจอของคุณครูคือการบ้านวิชาภาษาไทย โอเคนะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเก็บอุปกรณ์ได้เลยค่ะ อาร์ตี้คุณครูไม่ได้ยินเสียงอาร์ตี้เลย
ครูคะการบ้านภาษาอังกฤษอ่ะ
ทำไมลูก
แล้วเหรอที่มีมั้งคะ
อาร์ตี้เหลืออะไร เหลืออีกอันนึงเหรอ
เหรอเฮ้ยอันนี้ที่ว่าจริงแล้วก็ยังไม่รู้
ลูกวาดอะไร
ว่าหนังสือ
หนังสือก็วาดสองเล่มไงลูก แล้วเขียนคำว่า books ลงไป แค่นั้นเองครับ B O
เสร็จแล้วค่ะ
O K แล้วก็เติม S เพราะว่ามีหลายเล่มแค่นั้นเองครับลูก แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ไหนใครยังไม่เสร็จอีก คนที่เสร็จแล้วไม่ต้องเปิดไมค์ เปิดเฉพาะคนที่ยังไม่เสร็จภาษาไทย หมดแล้วไม่มีใครตอบ ปิดดีกว่า อ่า โอเค เดี๋ยวการบ้านของเราก็ เพชรเสร็จยังลูก
ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ อ่ะ การบ้านของเรามีเท่านี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นเกมกัน พร้อมเนาะ พร้อมนะคะ ระหว่างที่เล่นเกมนะคะ ห้ามเปิดไมค์รบกวนเพื่อนเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นคุณครูจะไม่ให้เล่นเลย โอเค แป๊บหนึ่งนะ เกมวันนี้เราจะเล่นเกม เอาทายภาพก่อนละกัน อ่ามาแล้ว อ่าเด็กๆดูนะคะคนที่ยังไม่เสร็จก็ทำไปเรื่อยๆนะลูกนะ ใครที่ตอบได้ก็เปิดไมค์ตอบครูฝนได้เลย เห็นชัดไหมคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เห็นหน้าจอชัดไหม
ชัดค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามสระอากันโดยจะมีภาพปริศนามาให้คล้ายๆเกมของคุณครูแนทเลย นะคะ จะคล้ายๆเกมของคุณครูแนทเลยพร้อมยัง พร้อมแล้วไปเล่นกัน
เอาแล้วค่ะ
อ่ะทายค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะคำแรก
ต่ออาต่ออาตาค่ะ
สอง
อายา กาอาค่ะ
นี่
อากาค่ะ
เขาถามว่าเห็นไหมเนี่ย ดูคำข้างบนตรงนี้แล้วบอกคุณครูว่าจะเป็นภาพไหนคำที่สองคำว่าอะไรตรงนี้
ค่ะ ซีขาค่ะ
ขาภาพที่เท่าไหร่ ภาพที่เท่าไหร่
ซีค่ะ สามค่ะ
ภาพนี้ไหม A B C หรือ D
ซี
C ถูกต้อง ต่อไปข้อที่สามค่ะลาภาพไหน A B C หรือ D ลา
ดีครับ ดีค่ะ
D อันนี้ใช่ไหม ไป ถูกต้อง ต่อมา คำนี้คือคำว่าอะไร
ชา
ชาภาพไหนคะ
ทางค่ะ
บีค่ะบี
B boy ถูกต้องอีกหนึ่งข้อสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปเกมอื่นกันยออา
ยา
ภาพไหนคะ ถูกต้องปรบมือ อ่าข้อแรกเราตอบผิดเนาะ <laughs> อ่ะทีนี้อีกหนึ่งเกมเดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกๆเลือกอ่ะเรียกเล่นเกมไหนเนี่ยมีเกมเยอะมากเห็นไหม
หนูครูส่งมาให้เยอะแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวลูกๆเอาไปเล่นเสาร์อาทิตย์กันนะคะ
จะหมดแล้ว
คุณครูค่ะเกมทอยตัวเลขค่ะ
อ่ะฟังก่อนฟังก่อน
คุณครูค่ะเกมทอยตัวเลขค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งเกม
เกมทายตัวเลขค่ะ
เกมตีตุ่น นะคะสระอาอีแล้วก็สระอูเดี๋ยวจะพาไปตีตุ่นกันนะคะ นี่
คืออะไรอะคะ
จะมีตุ่นอยู่ในรูนี่ไงคะให้เราตีอันไหนคือสระ อาสระอีสระอูคำไหน
คำสลับอาที่หนึ่ง
หนึ่งหรือสองให้ตีตัวไหนตัวแรกหรือตัวสอง
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะ
ต้องตีตัวนี้นะคะ ลูกๆไปเล่นได้นะคุณครูส่งไปให้ที่บ้านแล้วอันที่สองค่ะ
หนูเข้าไปดูแล้วค่ะ แล้วหนูก็กดออก
ตัวไหนดี ตีตัวไหนตีคำว่าอะไรคะ
หาตาครับ หาตา ครับ
ไอ้คุณจะบ้าตกไปแล้ว
หาค่ะ
นี่ลูกๆไปเล่นได้สนุกมากต่อไปมีเกมอีก มีเยอะเลยลูก
ตัวเลขค่ะตัวเลข เอาตัวเลขค่ะเอาตัวเลขเอาเกมตัวเลขค่ะ
นี่เหรอ
คุณครูค่ะเอาเกมตัวเลขค่ะตัวเลขอะค่ะ
อ่ะปิดไมค์ เขาบอกว่าจับคู่สระอานะคะไปดูว่าจะจับคู่อะไร จับคู่อะไรนะ สมมุติคุณครูจะกดสุ่มนะคะมันจะไปตกที่หมายเลขอะไร
หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง
ตกหมายเลขแปด เปิดดู
เอาหมายเลข
แปดคืออะไร นา
แปด
จำไว้นะแปดคือหมายเลขนาลูกจะเอาไปจับคู่กับอะไรโอเคนะคะ ต่อไป
ร้อนจริง
เราได้คำว่านาแล้ว หมายเลขสิบ
สิบ ห้าค่ะ
ถูกไหม
หน้าค่ะ
ถูกต้องกำจัดเลย อันนี้ก็กำจัดเลยนาคู่กับภาพนา อ่ะต่อไป จะเป็นการจับสุ่มระหว่างรูปภาพกับคำนะคะ
เลขสามค่ะ
คำว่า
เลข
ตานะคะเดี๋ยวเราไปหาคำว่าตากัน ลูกอยากเปิดหมายเลขอะไรอะคุณครูให้ไม่ไม่สุ่มแล้วลูกอยากเปิดหมายเลขอะไร
หมายเลขสี่ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูถามทีละคนดีกว่า
หมายเลขสี่ค่ะหมายเลขสี่
อ่ะปิดไมค์ก่อน
หมายเลขเก้าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะถามทีละคนจุใจจุใจจะจับหมายเลขอะไร เปิดหมายเลขอะไร
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ดูซิว่าใช่ไหม ไม่ใช่ คนต่อไป เอาแกนเอาหมายเลขอะไร
หมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลขเก้า
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาหมายเลข
อาการหมายเลขอะไร หมายเลขห้า ใช่หรือไม่ใช่เพื่อนๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถูกต้อง กำจัดเลย อ่า อันไหนถูกแล้วเราก็จะกำจัดออกนะลูก ต่อไปค่ะ น็อตเปิดหมายเลขอะไรน็อต น็อตเอาหมายเลขอะไร
หกครับ
หมายเลขหกดูซิจะได้ภาพหรือได้คำ ได้คำว่าอะไรไม่รู้ ทีนี้จะให้เพื่อนๆคนอื่นเปิดนะคะ
ยา ยา
อ่า แยมโลเอาหมายเลขอะไร
หนูขอไม่ตอบนะคะหนูกลัว
ไม่ต่อ เอาคนต่อไปข้าวหอมมาหมายเลขอะไร
หนูหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งดูซิจะใช่หรือไม่ใช่ เงาไม่ใช่
จะตอบหมายเลขค่ะ
ให้คนอื่นตอบบ้างลูก เดี๋ยวเรามีอีกเยอะเลย เดี๋ยวผัดกันตอบ
ขอบ้างค่ะหนูยังไม่ได้ตอบค่ะ
อ่ะคุณแยมโลเอาหมายเลขอะไรคะ
เอาหมายเลข สองค่ะ
สองลูกๆไปฝึกเล่นได้นะคะ อันนี้เล่นสนุกสนุกนะ
ไม่ถูก
ถูกไหม
อ่ะว่าแล้วถูกค่ะถูก
ถูกต้อง อ่ะ อันนี้ก็คือ เล่นแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูเกมอื่นบ้างนะคะ ลูกๆอันนี้ไปเล่นได้เลย มีอันนี้ด้วย ลูกดูอันนี้ดิ
อยากเล่นนะคะหนูอยากเล่นค่ะคุณครู
อันนี้ก็มีคุณครูส่งให้แล้ว ลูกไปฝึกเล่นนะคะ อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเล่นเอง โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่า ไปฝึกเล่นเองที่บ้านคุณครูส่งให้ทุกคนแล้วค่ะ ลูกๆไปฝึกเล่นได้นะคะ
โอเค
เป็นการฝึกตอบ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนคุณครูจะพาลูกๆเต้นนะคะ สำหรับวันนี้คาบการบ้านมีแค่นี้ค่ะ